ไอหมาดำ
มึงพูดขวยเลยนะเอ้ย
เฮ้ยเรามาถ่ายรูปกันเถอะ
ไอ้ มึงถ่ายวิดีโอไอ้บ้า เฮ้ยถ่ายวิดีโอ
กูถีบแป้งเลย
โอ้ย หนีแทบไม่ทันเลยไอ้สัตว์เอ้ย
แล้วพบกันใหม่นะพวก
bye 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 อีกตัวนึงอีกตัวนึง bye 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 bye
ฉันคือสาวน้อยน่ารัก
โอ้ยสุดยอดไปเลย
เฮ้ยลูกลงมานี่
ไอ้สัตว์เอ้ย
ครับแม่
เอ้ยช็อกโกแลตอร่อยดิโอ้เอ้ยหมดเอออยู่ไหนนะเออวันต่อมา กูอ้วนแล้ว
และนี่เป็นอาการของคนที่กลัวรองเท้าใหม่เลอะ
เอ้ยค่อยๆเดินนะค่อยๆเดินเอ้ยเพื่อนมันเนี่ยนะ
โอเคยก
โอเคปล่อยโอ้ขอบคุณมากนะ
กลับมา กลับมา
และนี่คือเด็กหัวเกรียน
มึงมันโง่
จริงๆกูไม่นะ
แล้ว4 บวก 9เท่าไหร่
21อะ
ใช่มึงมันโง่
เอาล่ะวันนี้เราจะมาแกล้งพี่สาวของผมกัน ค่อยๆค่อยๆเอ้ยดูดแม่งเลย ใครว่าคนอ้วนไม่ผิวใครว่าคนอ้วนไม่ผิวใครว่าคนอ้วนไม่
กูจะไปซื้อไอศครีมไอ้สัตว์ไอศครีมกูคือยูนิคอร์น
<laughs>
และนี่คือการโกงเด็กๆไม่ควรเอาแบบอย่างนะครับ
นั่นแหละใส่เข้าไป
เฮ้ยไม่ได้จริงว่ะ
นั่นแหละอยากกินอะไรบอก กูนอนสบาย มึงมองอย่างเงี้ยเลยฮะมึงไม่เคยเห็นแมวเลย
และนี่คือ GTA ในชีวิตจริง
เอามือลง ปืนกูจะเอาปืนกูจะเอาปืนกูโดนจับไอ้เหี้ย
สะดุดขาฉันพลิกมาช่วยหน่อย
มึงตั้งสตินิดหนึ่งนะซอมบี้มันเดินช้าน่ะเพื่อน
เอาเหรอกูลืมไป และนี่คืออารมณ์ของคนสายชาร์จแบตดี
Can I freak my shit? Freak my
และนี่คืออารมณ์ของคนสายชาร์จแบตไม่ดี
กูเศร้า สัตว์
โหนบากันเลย เจ็บเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนเข้าไปดูหน่อยไอสัตว์ทรายเป็นไรไหมน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
กูหิวน้ำไม่เข้าใจคนอารมณ์อยากน้ำเหรอ
อย่างแรกต้องจุ่มน้ำ
อาจารย์
นี่เธอเล่นอะไรของเธอเนี่ย
เดี๋ยวเฮียมึงเล่นอะไรไง ใช่กูเก่ง what the
และนี่คืออารมณ์ของคุณเวลาโจรขึ้นบ้าน มึงเป็นใครน่ะ
มึงตายซะอย่าเอ้ยทำไมมึงเอาลงสิมึงเอาลงเสือกูไม่เล่นแม่งละ
We can't stop, and we won't stop. We run things, things don't run. We don't take nothing from nobody.